ว้ายนายหญิงหิวแล้ว
พี่มดดำสวยมาก
ว้าย ปังมาก ปังมาก นายหญิงเลิศ นายหญิงเลิศมาก
พี่มดดำสวยมากค่ะ
ไปหลอกให้เขา นี่ปากไม่ดีเนาะ
อันนี้พี่แน็กเป็นงาน
เอาไปกิน นะไอ้บ้านนี่
ไม่
การมินเอากลับไป กินบ้านนะลูกนะ เอาค่ะชอบชู
ไอ้ว่าที่
เดี๋ยวค่อยถ่ายข้างหลังตอนเบรกครับ
พนักงานจ้า
เอากลับบ้านไปกินลูกไป อันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยครับ
เข้ารายการแล้วครับเข้ารายการแล้วครับ
เอาของกินกลับบ้านรอก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันรอ
นี่ หลบก่อน
ร้านนี้เป็นชิฟฟ่อนเจ้าดัง
เดี๋ยวไปส่งนายหญิงขึ้นรถครับเดี๋ยวพาไปส่งนายหญิงขึ้นรถเลย หาคอนเทนต์ให้แม่ก่อน เดี๋ยวแอดมินจะพาไปส่งนายหญิงขึ้นรถเลย เป็นไง
อร่อยขนาดนี้มันหายาก
นายหญิงขึ้นรถ เอาใจแฟนคลับ
เบื่อ
ป้า นายหญิงนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ทีมงานของพี่กามินเนาะนี่ครับ ขอดอกไม้ได้ไหมครับ <laughs> ขอดอกไม้ขอดอกไม้นายหญิงนะครับ นี่กามินนะครับสวยๆ บวชให้แอดมินเลย <laughs> แอดมินกาโมนะ <laughs> นี่ครับนี่ดอกไม้นายหญิงครับดอกไม้นายหญิงเรากามิน ถ่ายแล้ว เดี๋ยวให้นายหญิงกำลังเซ็นอยู่ <laughs> นายหญิงเซ็นกระเป๋าอยู่นายหญิงเซ็นกระเป๋าอยู่ นี่ครับ นายหญิงนายหญิง นายหญิงนายหญิงนายหญิงใส่กระเป๋าอยู่ นี่ ฮะ โอ้วันนี้แอดมินขยันครับ นี่ น่ารักมาก
อะไรนี่ไลฟ์อยู่เหรอ
นี่ครับ ทางนู้นเขาก็ขายของไปครับ
คือแบบโอเคจะด่ากูละ
ทางนู้นเขาก็ขายของไปครับ ตอนนี้เรามาด้านนี้ดีกว่า นี่มาช่ำๆช่ำๆ ทางนี้ฉ่ำกว่า
ฉ่ำสุดๆจะดูสวัสดี จะไม่เหมือน
ทางนี้ฉ่ำกว่าครับทางนี้ฉ่ำผ่า อืม นะครับ รักแอดมินสนับสนุนแอดมินขอสักล้านใจฮะ ล้านใจนี่เดี๋ยวแอดมินไปส่ง นายหญิงขึ้นรถตู้เลย
ส่งนายหญิงขึ้นรถ
ส่งนายหญิงขึ้นรถตู้เลย
หน้าดีหรือยัง
อะไรนะหน้าดีมาก นี่ครับ เงินขวัญถุงครับ เออ
เงินค่าสินสอด
อุ้ยว้าย เงินค่าสินสอดเก็บไว้ค่าสินสอดเลยนะเก็บไว้ค่าสินสอดนะคะ นี่ โอ้โห1 ล้านใจไวมากเดี๋ยวแอดมินไปส่งขึ้นรถครับ ตามสัญญาตามสัญญาเดี๋ยวแอดมินไปส่งนายหญิงขึ้นรถตู้เลย แอดเหนื่อยครับแอดเหนื่อยแต่แอดสู้ครับ เฮ้ยติดแบนเนาะโอเคครับขอบคุณสำหรับข้อเตือนนะครับติดแบนเนาะระวังบิน เอ๊ะเธอไม่ทำงานเนาะ
ไม่ทัน
เธอไม่ทำงานเนาะ
มาดูกามินกับแน็กค่ะนานๆทีจะได้เจอค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
พี่มโนแจ่มมาก
อะไรนะอะไรนะคะ
พี่คนดูกี่คนคะ
ตอนนี้เหรอคะ20,000ครับ มี อยู่บนรถตู้
บิ๊ก
ฮะ เธอไลฟ์สดให้หน่อยเธอ ฉันไปเอาน้ำให้แม่ก่อน
สวัสดีค่ะเดี๋ยวรับช่วงต่อไลฟ์สดให้นะคะ
แต่ของเผื่อเจเจเผื่อแม่มาก็ดูได้
@kk99 ค่ะใครอยากได้กระเป๋า ทักไปได้เลย @kk99 นะคะ ใครยังไม่มีกระเป๋าสตางค์นะคะก็ไปซื้อกันได้นะ โอ้ยกามินจะสีแบบชมพูสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเลยเอาเลยค่ะเอาเลย
แบบนี้ก็ได้นะ
พี่เก็บกระเป๋า
นี่นางได้ไปละ2ใบ สวยมากค่ะ
พี่ว่าเอากระเป๋าสตางค์ดีกว่า ตรงนี้ก็มี
อันนี้มีใบแบบที่มีลายเซ็นนะคะ มีใบแบบเขาเซ็นไว้เยอะแล้วค่ะ
แม่ผมนี่
@kk99 นะคะใครอยากได้ลองทักมาเนาะ
แบบนี้เหรอ
26,000ค่ะคุณกิ่งใครอยากได้ทักมาที่ @kk99 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ @kk99 นะคะ
อันนี้ TikTok คุณแม่มดดำ26,000คนยังอยู่เรื่อยๆเลย
แจกกระเป๋า
อันนี้เป็นลายเซ็นนะคะทุกคน
พี่ปัวได้นะ
เขาบอกทักไปแล้วอ่ะเขาว่า ขอ5 ล้านได้ไหมขอ5 ล้านใจ
เขาบอกระวังบินค่ะ
ขอ5 ล้านใจเดี๋ยวไปส่งนายหญิงขึ้นรถตู้เลย
อุ้ย3 ล้านหัวใจแล้ว
เขาชอบจริงชอบผมใช้จริงไงผมใช้ทุกวัน
ชอบจริงจัง
ไม่ได้ไปถือ
ใช่จริงเออเรานี่ก็ใช้สีม่วง
นายหญิงทำงานอยู่นายหญิงทำงานอยู่ โอ้5 ล้านถึงปากซอยไม่ได้ครับเขาไม่ให้ขึ้นรถตู้
แล้วก็เดี๋ยวพี่ฝากกางเกงไว้ใส่ด้วยนะแล้วเดี๋ยวไลฟ์ วีไหนกางเกงน้อง
เลิศ
@kk99 ค่ะ
เลิศ ขอ5 ล้านใจอะ5 ล้านโอ้ยสัตว์5
อุ้ย
ล้าน
จะ5 ล้านแล้วเวอร์มาก
วิ่งตามรถตู้แอดไม่วิ่งนะแอดเหนื่อย ครับ
5 ล้านแล้วเธอ
แอดส่งแค่รถตู้เนาะแอดไม่วิ่งตามรถตู้เนาะ
เดี๋ยวมันจะมีลายพิเศษเลยที่ไว้ส่ง
31,000แล้วค่ะ
เวอร์มาก
ขอ10ได้ไหมล่ะไหนๆก็มา5แล้วขอ10ได้ไหมล่ะ ขอ10ได้ไหมล่ะ10เลย10เลย ถ้าเกิด10นี้ส่งถึงรถตู้ แต่ไม่วิ่งตามนะเหนื่อยเหนื่อย
เพื่อนอีกเขาเจอ อีแน็ก
แม่เรียกว่าไงครับ
อุ้ย
กามิน
ผมไป ปีนึงแล้วนะพี่ตอนที่เจอที่บ้าน
เจออาจารย์อุ๋ย
ใช่
กินขนมอีกไหม
ปีนึงแล้ว
เออ
เออ
มึงสอนมันเหรอ
เป็นไงเป็นไงไม่ผมพูดจากใจทั้งดำทั้ง
เนี่ยจังหวะนี้ 10 ล้านต้องมาแล้ว
โอ
สวยทั้งน่ารัก้
ยมึงคนอย่างมึงพูดดีๆเป็นเหรออีแน็กอี
เจ็ดละ
ไม่เป็น
ผีอีบ้า
เลอปากคนอื่น
โอเคขอบคุณนะลูกเอาขนมไปกินนะ
แม่คนดูจะ 40,000ละค่ะ
เอาขนมไปกินนะลูกนะ
น่ารักน่ารัก
เดี๋ยววันหลังพี่ไปเที่ยวเกาหลีนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาส ไปเกาหลีนะลูกนะ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องเอาใจเจอกันไปไม่กลับบ้านกลับช่องกันเหรอมึง
ขอบคุณมากเลยนะพี่ ครับ กลับ เจอกันพี่มด พี่มดสวยมาก
เป็นแฟนกันไหม
อุ้ยอุ้ย
เป็นแฟนกันหรือยัง
อุ้ย
บอกยูน่ารักยูน่ารัก หน้าเด็กอะ
ถามเป็นภาษาเกาหลีที่เขาเป็นแฟนกันหรือยัง
บอกว่าน่ารักน่ารัก อีก10 ปี 10 year ค่อย
เดี๋ยวนี้
โอ้โห40เลยนะ
ไอ้แน็ก40แล้วลูก30มีได้แล้ว
ขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณทุกคนจริงๆครับพี่มดเจอกัน
เออ
มันเป็นดาราที่กูเห็น
10ล้าน 10 ล้านเร็ว10 ล้านเร็วเดี๋ยววิ่งไปส่งที่รถตู้เลย
อยู่กูเนี่ย 9 ขวบจนมึง 30แล้วกูไม่อยากจะเชื่อเลย
ผมก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน เจอกันพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
งั้นกามินจะไปแล้วนะคะ
ไปฉันไปส่งที่รถตู้ไป เขาบอกว่า
ขอบคุณมากค่ะ
ปักตะกร้าเขาอยากได้ปักตะกร้ามากเลยกระเป๋า
โอ้เนาะถ้าปักอะเธอ
เดี๋ยวไปส่งครับขออนุญาตไปส่งนายหญิงขึ้นรถนะนี่
ไปส่งอะไรหญิงเลย
ส่งนายหญิงครับไปส่งนายหญิง ยังไม่10เลยอ่ะไม่เดินละเหนื่อย ถ้าเกิด10ค่อยเดิน10แล้วค่อยเดินแล้วกัน ยังไม่10เลยไม่เดินดีกว่าเหนื่อยแอดเหนื่อย ยังไม่10เลยอ่ะโอ้10แล้ว <laughs> ไวมากไวมาก ไวมาก พลังของนายหญิงเนาะ แอดเช็ดหน้ากล้องแป๊บ ไปครับ ไปครับไปครับแอดทำตามสัญญา10 10 10 10 ล้านแอดไปส่ง ได้แล้วพอแล้ว นายหญิงได้ขนมกลับไปด้วยวันนี้โอ้ยไม่เหลือแอดไทยคนแรกเลยแอดลงไปแล้วด้วย ให้ขนมนายหญิงกลับไปกินแล้วนะครับ เดี๋ยวนายหญิงกลับไปกินบนรถตู้ นี่ครับ bye bye แล้ว bye bye แล้ว พอ ส่งแค่นี้ได้ไหม <laughs> ไปครับไปส่งนายหญิงไปส่งนายหญิง ส่งนายหญิงขึ้นรถ นี่ในไลฟ์สดมีแต่คนแบบอยากได้ตะกร้ากระเป๋ามากเลยพี่กิ่ง
เสียดายแม่มดไม่ยอมดึงตะกร้า
นี่เลยดิครั้งหน้าครั้งหน้า
เราไปดึงดิ
ถ้าเกิดจะเอากระเป๋าแปลที่ไหนนะพี่กิ่ง
มาที่ @kk99
KK99 นะ ไปส่งนายหญิงแป๊บ ส่งนายหญิงก่อน เขาอุตส่าห์ให้15 ล้านใจเราไปส่งตามสัญญาก่อน @KK99 ใช่ครับ @KK99 ตามเลยครับ ไปตามได้เลยกระเป๋า
โอ้ยได้ค่าโฆษณาด้วยพี่
อะไรครับ
พี่ได้โฆษณาด้วย
<laughs> ทำทุกอย่างเลยนี่ อะไรได้เงินแอดมินทำหมด เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราหลบให้ นายหญิงหน่อยนายหญิง ให้นายหญิงขึ้นรถตู้เลย ได้เดี๋ยวพอแล้ว ให้นายหญิงขึ้นรถตู้แล้วไปดักรอเราจะปิดทะเบียนรถไว้ เราปิดทะเบียนรถไว้นะไม่ให้รู้ เราจะปิดป้ายทะเบียนไว้นะ <laughs> นี่ฮะ @KK อะไรนะ @KK อะไรนะเมื่อกี้ อ๋อ KK99 KK99 ตามไปซื้อกระเป๋าตามนายหญิงได้ครับ นายหญิงอัธยาศัยดีมากครับเห็นแล้วเหนื่อยแทน เห็นแล้วเหนื่อยแทนครับ นี่ส่งนายหญิงนะครับส่งนายหญิงขึ้นรถแล้ว bye bye ครับ my boss ส่งนายหญิงขึ้นรถนะครับนี่ ทำตามสัญญาส่งนายหญิงขึ้นรถแล้วเรียบร้อย นี่นะครับ ไม่วิ่งเนาะแอดไม่วิ่งเนาะแอดเหนื่อย ส่งนายหญิงขึ้นรถไปแล้วนะครับ ส่งนายหญิงขึ้นรถแล้วมันส่งนายหญิงขึ้นรถนี่ส่งนายผู้ชายด้วย ส่งนายผู้ชายขึ้นรถละ <laughs> แอดเหนื่อยนะ เครดิตนี้แอดต้องได้เครดิตนะเนี่ย ไปแล้วนี่ส่งไปแล้วไปแล้วท่านแม่ทัพนายหญิง โอเคจบแค่นี้นะแอดไม่วิ่งตามแล้วแอดเหนื่อย ทำตามไม่คือทำตามสัญญากับคนดูไงเราก็มาส่งนายหญิงขึ้นรถนี่ เรามาส่งนายหญิงขึ้นรถแล้วครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนายหญิงนะครับบ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วเลยไปแล้วครับ บ๊ายบายครับพี่ขับรถดีๆครับ คือ จะให้แอดเกาะหลังคา เพื่อ <laughs> คิดว่าแอดจะเกาะส่วนไหนของรถได้บ้างเดี๋ยวเราดูว่า นี่ฮะนี่ไปแล้วนายหญิงกลับแล้ว ตามสัญญานะครับ ตามสัญญานะครับก็เนี่ย ตามสัญญาแล้วแอดมาส่ง ละตามสัญญา บ๊ายบาย ให้แอดนั่งมอเตอร์ไซค์ถามจริง บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย อ่ะแอดวิ่งให้แค่นี้พอโอเค <laughs> โอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามา